สวัสดีครับก็ต่อกันเป็นคลิปที่3นะ ก็มาดูกันว่าเขาเกี่ยวปาล์มสูงทางเยอะๆทางพับหักยังไงเดี๋ยวก็เจอเพื่อนๆรับชมกันได้เลยนะครับ ถ่ายไว้นะไว้เผื่อเราได้ นี่ เขาตั้งเกี่ยวยังไงนะนี่ ไม่ง่ายนะนี่ตั้งไม่ง่ายเกี่ยวนี่ สำหรับใครที่เจอแปลงแบบนี้นะก็จะได้ทำถูก ยากนะ ลาบเซียนนะทางสองทางซ้อนกันด้วยนะ นะครับเกี่ยวค่อนข้างที่จะยากนะและไอ้ต้นนี้น่าจะ2 ทันลายนะที่ผมดูแล้ว ทางแบบ แม่เจ้าแบบสุดยอดจริงๆทาง ทั้งหักทั้งพับนะนี่ ต้องไปเกี่ยวอีกฝั่งหนึ่งนะนี่ ไม่ง่ายนะหาจังหวะสอดเกี่ยวยากเหมือนกันนะ ทางแห้งนี่เกี่ยวยากนะผมมองว่า เกี่ยวยากจะได้ แห้งหักพับซ้อนซ้อนกันด้วยนะ สี่ทางคุณนี่ดู ต้องโคตรเซียนนะเนี่ย ฝีมือนี่ต้องระดับอาจารย์นะถึงจะเกี่ยวได้แบบนี้นะ ปึ๊บเข้าไป ก็คือคนเกี่ยวใหม่มาดูแล้วโอ้โห ปวดหัวเลยนะเนี่ย ไม่เคยพบเคยเจอนะ ว่าจะเลวร้ายขนาดนี้ ก็ให้ภาพมันฟ้องก็แล้วกันนะผมไม่ต้องพูดมากนะ ทำดีก็ได้ไปต่อผมมองว่า แต่ทำไม่ดีก็ยาก ผลงานเป็นการ วัดฝีมือของคนเกี่ยว <laughs> แต่ น่าเอ็นดูเขาเหมือนกันนะคนใหม่มาเกี่ยวเนี่ยโอ้ยเจ็บหัวเขาบอกเจ็บหัวเลยพี่ลุกในหัว นี่ ต้องเปลี่ยนมุมนะถ้าเกี่ยวฝั่งนี้ไม่ออกเราลองเปลี่ยนอีกฝั่งหนึ่งเปลี่ยนมุมดูนะครับ ครั้งแรกจะยากเสมอ <laughs> คำนี้ใช้ได้นะคำแรกครั้งแรกสำหรับเรายากเสมอ โอเค นะ สภาพต้นก็เลวร้ายสุดๆ เลวร้ายนะยอดก็หักด้วยทางก็พับด้วย ไอ้ยะ เสียดายเสียดายนะแปลงนี้เสียดายปกติทำเงินให้นายหัวค่อนข้างที่จะเยอะมากนะแปลงนี้ น้ำหนักเนี่ยค่อนข้างที่จะดี นะครับ คนเกี่ยวเครียด คนเกี่ยวเครียดเลยคุณผู้ชม โอเค นี่ระวังรอต้นที่หัวหน้าทีมเกี่ยวนะนี่เรามาดู ต้นนี้ที่ลูกน้องเกี่ยวครับ ไม่ต้องเดินไกลนะเราซูมได้ไกลอยู่แล้วนะเนี่ย มันภาพอาจจะแตกนิดนึงชึบๆเลยนะเนี่ย โอเคนะอีกสักต้นหนึ่งต้นนี้น่าจะเกี่ยวง่ายแล้ว ทางมันแบะออกเลยนั่น ไม่รู้สูงหรือเปล่านะดูยากเหมือนกันนะ ทางแบบนี้ใช่ว่าจะเกี่ยวง่ายนะผมมองว่าเกี่ยวยากพอตัวเหมือนกันนั่น ตั้งเกี่ยวยาก หลุดไปเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยกลิ้งตามทางเลยนะเนี่ย โอเคนะคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน นะ3คลิปแล้ว ยากนะเกี่ยวแบบนี้ค่อนข้างที่จะยากเลยแหละ นะต้อง ฝีมือประสบการณ์ต้องช่ำชอง โอ้ยนี่ไป ถ้าเกี่ยวไม่ดีเนี่ยจะไหลตามเคียวมาเลยได้เลยนะเนี่ย ลายนั่นจะสุกพอ แดงๆนะไม่รู้จะสุกหรือเปล่าเดี๋ยวมาลุ้นกัน โอเคในคลิปนี้ก็ประมาณนี้หรือว่าดูลายนี้ก่อน มันแบะออกนะผมมองว่ามันน่าจะไนโตรเจนเกินหรือเปล่า แต่ทางก็ไม่ได้เขียว นะ ปาล์มใหญ่เนี่ย balance ปุ๋ยยากเหมือนกันนะ โอเคเจอกันใหม่นะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม